กินแจ๊บกินแจ๊บ Channel สวัสดีครับเที่ยวกินแจ๊บกินแจ๊บครับ
เดี๋ยวกินแจ๊บกินแจ๊บครับ
มาครับพี่น้องมื้อนี้เรามากินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้เราได้เป็นเมนูแบบพิเศษแบบอยากกินแห้งเลยได้ไก่มาเฮ็ดนะครับพี่น้องอ่ะพี่เบียร์เชิญฮะทะแดนนี่นะครับพี่น้องไก่นึ่งทรงเครื่องนะครับผมเป็นไก่แบบใส่เครื่องหลายแห้งนะครับสมุนไพรเต็มที่เลยพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเรามาแซ่บๆนำกันครับ
มาครับ
นี่พี่น้องเขาก็มีแจ่วนี่เฮ็ดแจ่วมานำเด้งเห็นไหมแจ่วนะครับเอาไว้จิ้มกับไก่แต่ว่าบ่จิ้มก็ได้เด้อพี่น้อง
สดน้ำก่อนพี่น้องเค็มอำลำพอดี
อืมหอนๆเลยอืมพอดีอืมอ่าพี่น้องนี่อันนี้ของที่เลือกมาเป็นปีกกลางนะครับปีกกลางแล้วก็น่องไก่นี่พี่น้องเบิ่งนี่สุกแล้วยั่วๆ
หอน
อันนี้บ่ปรุงเด้อไอยอันนี้บ่ใส่แจ่วอืมอูมามิมากนัวมากอืม
เอาน้ำราดโซเสียบพี่น้องหอมหอมเครื่อง
หอมเครื่องแห้งอันนี้เขาหนึ่งประมาณอันครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องครับอือฮึคือเป็นคนมักกินเครื่องเลยพี่น้องตะไคร้มันอืมหนังเลยมันเป็นสมุนไพรนะพี่น้องอืมอืม
ตอนขาใหญ่ๆ
อืมอันนี้เป็นน่องเลยพี่น้องอืมเห็นปะ
ใส่แก้ว
อืม ลองใส่แก้วแบบ อืม เป็นไง
แซ่บ หอมแก้วพริกแห้ง
แซ่บมากเลยพี่น้อง อืม ก็มาใส่แจ่ว เดี๋ยวมาใส่แจ่วแล้ว อือหือ
ไข่หอม
อืม
แซ่บ
แบบ
ชิมปีกกันนะ
อืม อืม
นัว
กรึบกรึบ ตะไคร้ อืม
ฮ้อน
อืม ลอกกระดูกออกมาเลย ปึ๊บมันไหมพี่น้อง ใส่แจ่ว อืม โอ้ จุกจุก ทอดพี่น้อง ครับ อืม ขา ขาอ่อน อืม หอมสมุนไพรแห้งพี่น้อง เอาละครับพี่น้องใครพี่น้องมาคลิปนี้นะครับเที่ยวกับเบียร์กับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเมื่อนี้เที่ยวกับเบียร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ